สถานีตำรวจเมืองแรคคูนซิตี้ปีกตะวันตก แล้วใครเข้ามาคำรามมาร้องอยู่หลังผมเนี่ย น่าจะเป็นซอมบี้นะ ว้าว ว้าว เปิดปลาทูมิติ เฮ้ย เอาตรงนี้แหละ ปลาทูมิติ หนึ่งอัน วางปลาทูมิติไปก่อน แต่มันพังไม้ได้ดิ skill ผมชอบ เฮ้ย ไปไงวะเนี่ย ไม่ได้วะ หนึ่งที หนึ่งทีแล้วไง ตีเลย ไปฉาย3กระบอก วิ่งมากันเพียบเลย เอาถอนไม่เสร็จด้วยรีออนเรียบร้อยเลย เมื่อกี้เสียงใครวิ่งมา แขวนอีกคนหนึ่งเลยแถม เครื่องแถวนี้ดังหมดเลยนะเนี่ย ล็อกเครื่อง เอาคนอื่นบ้างเอาคนอื่นบ้าง ผัดกันคนละทีผัดกันคนละที โอ้ยผมก็โดดไม่ได้อีกแล้ววะ พังไม้ก่อน เฮ้ยหน้าก้ม เฮ้ยกระโดดไม่ได้อีกแล้ว หนึ่งที เนี่ย เฮ้ยไม่โดน เต็มหลัง เมมอยู่เมมอยู่เมมอยู่ เมมอยู่ ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเวลาผมขอทีไรได้ดัน ยูลี่ เป็นเพราะคุณ <laughs> เป็นเพราะคุณเลย คนนี้จุกตึงอ่ะ ตี คนนี้จุกตึงจังอ่ะ ขึ้นชั้นบนอีก ตีเลย เฮ้ยผมเริ่มตึงว่ะเดโมผมเริ่มเมมแล้วเดี๋ยวนี้ ได้ด่านนี้แล้วผมเริ่มเมมแล้วคุณยูเล่ เฮ้ยตรงนี้มีโทเทมมาดิ แต่ช่างมันเถอะยังไงเขาก็ต้องเห็น ให้เขาแก้ไป เขาปั่นอยู่เครื่องนู้นครับเฮ้ยระวังระวัง วางแล้วเราก็ว้าไป ข้ามโลกไปเลย ข้ามโลกล็อกเครื่อง หนึ่งที โคตรงงกระดาน พังไม้ก่อน เสียงใครร้องวะ ตีหลังเลย กระโดด กระโดดกัด โทเทมระเบิดหนึ่ง ด้านบน เฮ้ยเอาเสร็จเลยเหรอ เอาดีนะ ลีออน วางไปก่อนวางท่อไปมั่วๆก่อน เฮ้ย ตี ตี เฮ้ยเริ่มตึงเริ่มตึง เริ่มตึงแล้ว บอกฝันดีหน่อยฝันดีครับผม ฝันดีนะครับผมชื่ออ่านว่าอะไรเอ่ย คุณติงลีเหรออ่านผิดขออภัยนะครับผมฝันดีนะครับ ฝั่งไหนดี เฮ้ยเราต้องวางข้างบน ไปทำอะไรด้านบน วาง มันมีท่อเราก็วางไป เขาทำอะไรกันแถวนี้ เออ เราวางให้เขาใช้ไป เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เอ้า ทำไมไม่อยู่อ่ะ งี้ก็แขวนไปเลย ไม่ตั้งใจเล่น อู้งาน อู้งาน ขึ้นเสาไป อู้งานอ่ะ อู้งานก็ขึ้นเสา เออ งานมีไม่ทำ มัวแต่อู้ มัวแต่อู้ วางไปก่อน วางท่อไปก่อน เฮ้ย โทเทมระเบิดระเบ้อไปแล้ว เขาพาผมเดินวนว่ะ ทำอะไร ตีผ่านหน้าต่างเลยแล้วกัน นั่งทำอะไรอยู่ <laughs> วันหลังมาดูใหม่นะ ได้ครับ ไว้เจอกันครับ เอ้ย ด่านเวียนหัว ตี ตายยากคมคม ตายยากคมตรงไหน ตายยากแบบหน้าไถพื้น มีคนปั่นอยู่เครื่องนู้นครับผม ผมจะมุดท่อไป ปั่นเพลินเกิน เสียงใครวิ่งอยู่ในนี้เนี่ย เนี่ย2เฟสแล้วหรือเปล่า ได้ไม้ด้วยคุ้มๆ เนี่ย ตีหลังเลย หนอนอวกาศ หนอนอวกาศซะด้วยคนนี้ เฮ้ย ลีออนอยู่นี่หรือเปล่า ไม่เสียงเครื่องดังจัง เหมือนลีออนจะปั่นอยู่นี่นะทุกคน มุดกลับมา ลีออน ช่วยเพื่อนทันอยู่แล้ว ลีออนอะ บอกให้เพื่อน ผมเอาลีออนก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าลีออนน่าจะยังไม่2เฟส ละมั้ง เฮ้ย ลีออนปั่นต่อเหรอ หนึ่งที หนึ่งทีลีออน พังไม้เลย เอามันลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้มันลงไปข้างล่างได้เหรอ เอา เอา เอาเฮ้ย คืออะไร ฆาตกรงง ฆาตกรหลงไหล พ่อหนุ่ม พังไม้เลย พังไม้อีกรอบหนึ่งเอาวะผ่านไม้รัวจัด พับไม้ซ้ายขวาลีออน พับไม้ซ้ายขวาลีออนพังทุกแผ่นแค่นั้น <laughs> มันดีวะตอนพังไม้เนี่ย เต็มหลัง แขวนเลยแล้วกันเนาะ เขาอยู่ฝั่งนู้นแหละ เดี๋ยวค่อยไปหา ตรงไหนมีเสาวะ เอ้ยตายเลยเหรอเขาอยู่สวนครับ คนนั้นนะเขาอยู่สวน เรามุดท่อไปสวนแล้วกัน โอ้โหเสียงเป็นตัว เสียงเป็นตัวเลย เฟลิง เฟลิงหมิ่น เสียงอะไรเอ่ย เฮ้ยโดดไม่ออก <laughs> เมื่อกี้โดดไม่ออก โอเค โดดไม่ออกเฉย อยู่ดีขาก็ไม่มีแรงโดดไม่ออก เดโมเอ๋ย เรียบร้อย ฆาตกรโดนเซตด่านแต่ก็พอได้อยู่เดินมั่วๆไป เริ่มชินกับด่านแล้วตอนนี้ เจอบ่อยเหลือเกินเซตด่านกันบ่อยเหลือเกินนะด่านเนี้ย
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย